วิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการเทน้ำแข็งลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปในถุงนะคะ แล้วก็มัดถุงให้แน่น จากนั้นเราก็เทเกลือลงไปในน้ำแข็งนะคะ แล้วเราก็นำถุงน้ำที่เรามัดไว้นะคะ ลงไปในภาชนะ แล้วก็นำน้ำแข็งมาใส่เพิ่มค่ะ เมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วก็เทเกลือเพิ่มลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็ทำการเขย่าเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำของเราจะได้ที่ค่ะ เมื่อน้ำของเราเซตตัวนะคะ แล้วก็เปิดฝาออกมาวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการแกะถุงออกมาแล้วเราก็เทลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ